สวัสดีครับวันนี้มีมีดสองเล่มมานำเสนอนะครับ เป็นมีดพร้อมฝักกับเล็กจิ๋วหนึ่งเล่มนะครับ เอา รายละเอียดเล่มเล็กจิ๋วก่อนเลยนะครับ ทำจากเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะครับ สันทำเป็นนี้ให้ด้วยครับกันลื่นครับ ด้ามไม้พยุงครับเป็นด้ามตูดมดนะครับ ใบยาว สองจุดห้า นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว
แสงแห่งราตรียังไม่จางหาย
สันหนา เจ็ด มิลนะครับเล่มนี้
ตีห้าเวลาเลิกงาน
ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูล้อเชือกด้านท้ายนะครับ
ใจส่งผ้าเย็นเป็นเสียงดนตรี
ด้ามยาว สามจุดสาม นิ้วครับ ส่วนเล่มนี้นะครับเป็นพร้อมฝักนะครับ ชุดฝักไม้พยุงนะครับปักหมุด โมเสกนะครับและหมุดอลูมิเนียมสองจุดเจาะรูล้อเชือกหนึ่งจุดนะครับ
น้ำเปล่าโซดาเตรียมมาให้พร้อมน้องรับคำสั่งด้วยต้องภาวะ
ครับ
เชิญชี้เอาเลยนะครับเมนูใหม่
เหล็ก เอช ยู พี เก้า นะครับ สันทำเป็นคมหลอกนะครับแล้วก็กันลื่นเหมือนกันครับ
ยำอกหักผัดผักแห่ปลาพกลูกคอยิ่งนักแกงจืดหน้า
ครับใบยาว เจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ
ไฟสว่างผัดเผ็ดปลาคุณอร่อย
ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับ
หลับตาลงก็คงบายคอยรอ
สันหนา เจ็ด มิลเลยนะครับ
จากคนที่ชอบอยู่ร้าน
ด้ามไม้พยูงฝักไม้พยูงครับ
จะย้ายมาอยู่ที่ร้านทำงานด้วย
ด้ามยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับ เป็นทำร่องเลือดด้วยนะครับสองฝั่ง เดี๋ยวจะใส่ฝัก ครับ เล่มเล็กนะครับราคา หนึ่งพัน รวมส่งนะครับ ส่วนเล่มใหญ่นี่นะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ชุดฝักไม้พยูงครับ เป็นไม้ชิ้นเดียวกัน สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ